ขึ้นรถแล้วพี่น้องเอ้ย ไปแล้วกรุงเทพ
ไปเทพเด้อ เร็วกว่านี้ติ
เออ
เร็วกว่านี้ติ ไปอีก
ขึ้นรถแล้วพี่น้องเอ้ยบัด
ไป
ไปแล้วไปแล้ว
ว่าสิมาเล่นน้ำเมื่อวานนี่ฝนตก
เออ
เอาแล้วดำน้าแล้วเนาะ มันมีได้เพชรได้อยู่นี่
ลาแล้วพี่น้องเอ้ยขึ้นรถ
พักผ่อนสองมื้อ
มาพอคิดฮอดแล้วก็ เข้ากรุงเทพคือเก่า มาพอคิดฮอด งานเข้าแล้วพี่น้องไอ้บาด รถบ่ได้ไปแล้วบาด
เต็มส่ง
โอ้
กล้าไป
ลง
ยกลง
โอ้บ่ได้ไปแล้วบาด
เต็มขับรถจักร
รถบ่ได้ไปแล้วพี่น้องรถ รถโดยสาร ลิ้นหัวแล้วพี่น้อง เรียบร้อยบ่ได้ไปซ้ำ ต้องหารถคันใหม่แล้วบาด
เต็มส่งได้อยู่เด้ ไม่มีโกงเนาะ
อืม บ่เลย คือล้างบ่ดีบาด <laughs> โอ้ยรถ ทางก็บ่ดีพี่น้องเอ้ยทางก็เละๆ ลีนรถเพิ่นออกจนเบิด นี่ คันไปเดี๋ยวบ่ฮอดตลาดแท้เพิ่นว่า น้ำมันเครื่องรั่วเลย น้ำมันเครื่องรั่ว กลับแล้วหารถคันใหม่แล้วบัด เอามอเตอร์ไซค์บ่บ่มอเตอร์ไซค์ไปส่งในแท้ละ เบิ่งหนทางพี่น้องเอ้ยยามฝนตกนี่พอปาน ขี่เป็ด เบิ่งติ
โอ้ห้องน้ำบ่
สภาพของน้ำ โอ้ทางเปิดแห้งหรือ
พาไปล้างอยู่นะก็ได้เดี๋ยวสิจอดให้ล้างเอาใส่น้ำมันเลยจะลงไปล้างอยู่
เออเออ
สิลงเลย
แม่น
ไปเอาติไปละ <laughs> เละตุ้มเปะเลย โอ้ย หนทางก็ยากพี่น้องรถโดยสารก็มาบ่ได้ละ รถเพ ก็เลยได้ ให้น้าสาวมาส่งขับรถมาเอง ฮัดสามมาเลย มีรถมาพอดี นี่ยังเสาพูดเลย
กูเตอร์ยังบ่กินขาวชมปานใดเลย กระบิด
เออเด้รถละ คนหลายอยู่ลงลงลงเลยแต่บ่ ต้องหาปั๊มล่างล่างเท้าก่อนพี่น้องโอ้เปื้อนหมดเลย ทางเนี่ยโหดอะดิ นี่รถลงสวรรค์หมดแล้วตอน รถสองแถวลงเนาะลงสวรรค์ไปด้านขัวมิตรภาพ
ไปจอดปตทใส่น้ำมัน พอดีเขา พอดีเลียวเห็นว่าขี่รถจักรมาหันแล่นแล้วไปสวรรค์
เออ อ่ะขึ้นนั่งพี่เจ้า
ได้เข้าไปนั่งในก็ได้
ออกเลยบ่
ได้กูนุ่ง ได้มันตั้งเป็นอะไรแบบมาบอกท่านคนเมื่อก่อน
ไปเลย ปีกไก่เซโน
นั่นนะแต่ว่าว่าส้มหมูมีอยู่นะนี่
นี่ตัวใหญ่ๆพี่น้อง
ได้ส่วนนี้ค่ะ
แม่นเบิดปีกไก่นะ แบบปั๊มน้ำมันปตทลาวพี่น้องเอ้ยไปล้างแข้งล้างขาก่อนมันเปื้อนมาแต่บ้านนอก อืม ไปปั๊มปตทลาวพี่น้องเอ้ย ปั๊มเพิ่งเปิดเนาะว่าง ว่างบกกี่เดือนมานี่นะพี่น้องเปิดใหม่ๆเลยเนี่ยปั๊มปตทลาว ใหญ่ กว้างขวาง ที่ตลาดเซโน เซเว่นก็มีนะพี่น้องอันนี้ ไปเฮาไปเบิ่งเซเว่นเนาะ เซเว่นสาขา เซโน สวรรณเขต โอ้ปั๊มใหญ่มีอเมซอนพร้อมพี่น้อง อืม ร้านไก่ทอด แฮปปี้เกอร์ แล้วก็สิมี ไอ้ เซเว่น เซเว่นโอ้ใหญ่ได้เซเว่นเนี่ย แล้วก็มีอเมซอนนี่ คาเฟ่อเมซอน โอ้สะอาดสะอาดปั๊มใหม่ ปตท
แล้วก็บทไทยเอามิจบ
นี่ห้องน้ำก็มีพี่น้อง
เออผู้ชายผู้ชาย
โอ้มาตรฐานเลย
เอฟยิง
มาตรฐานเลยพี่น้องห้องน้ำก็ นี่ห้องน้ำผู้ชาย เดี๋ยวสิรีวิวห้องน้ำให้เบิ่งเนาะ โอ้ สะอาดเอี่ยมห้องน้ำปตทที่ลาวนะครับนี่ โอ้ สะอาดสะอาด มาตรฐานเลย มาสวรรณเขตแล้วพี่น้องเอ้ย วงเวียนไดโนเสาร์สวรรณเขตพี่น้อง ลงไป ด่าน ขัวมุกดาหารสวรรณเขตพี่น้องนี่ทางลง สะพานมิตรภาพไทยลาว ฮอดด่านแล้วพี่น้องเอ้ย นี่คนมารอข้ามเต็มเลย เดี๋ยวรอด่านเปิดเนาะ น่าจะเปิดแล้วล่ะ ข้ามไปฝั่งไทยมุกดาหารพี่น้อง ขึ้นรถเตรียมพร้อมข้ามพี่น้องเอ้ย ข้ามฝั่งไทย ฮอดด่านไทยแล้วพี่น้องเอ้ยมุกดาหารแล้วนี่คนรอข้ามหลายอยู่เด้อ ตอนนี้